อัปเดตข่าวสารวงการกีฬา กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ SPORTS ZONE
เครื่องหมายสงวนลิขสิทธิ์สนับสนุนโดยไทยรัฐ สารัชอยู่เย็น ห้องเครื่อง ทีมชาติไทย ออกมาชี้ชัดว่าทีมได้ประโยชน์เพียบแมตช์อุ่นเครื่องกับทีมชาติทาจิกิสถาน และทีมชาติอุซเบกิสถาน วันที่ 29 พฤษภาคม 64 สารัชอยู่เย็นกองกลางทีมชาติไทยมองว่าทัพช้างศึกจะได้รับประโยชน์จากเกมอุ่นเครื่องกับทาจิกิสถานและอุซเบกิสถาน ซึ่งจะเป็นการจำลองแมตช์ดวล UAE ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ทั้งนี้กองกลางวัย 28 ปีเป็นนักเตะตัวหลักของทัพช้างศึกในยุคอากิระนิชิโนะโดยในฤดูกาลที่ผ่านมามีส่วนสำคัญช่วยให้บีจีปทุมยูไนเต็ดผงาดคว้าแชมป์โตโยต้าไทยลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ก่อนมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ล่าสุดสารัชอยู่เย็นออกมากล่าวว่าบรรยากาศการฝึกซ้อมในทีมเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับด้วยความที่ทีมเรายังไม่มีการตัดตัวผู้เล่นทุกคนพยายามพิสูจน์ตัวเองในการแข่งขันครั้งนี้ทำให้การซ้อมในแต่ละวันมีความสนุกและเกิดการแข่งขันภายในทีมเรื่องความสัมพันธ์ในทีมระหว่างนักเตะเก่าและผู้เล่นหน้าใหม่ที่ติดทีมครั้งนี้ถือว่าดีครับทุกคนเข้าหากันได้ดีแต่ในเรื่องระบบหรือแท็กติกที่โค้ชนิชิโนะต้องการพวกเรายังต้องปรับกันพอสมควรเพราะว่าเราห่างจากเกมทีมชาติไปนานแต่ทีมเรายังมีเวลาอีกหลายวันให้ได้เตรียมตัวซึ่งน่าจะพร้อมสำหรับเกมแรกที่พบกับอินโดนีเซียนอกจากนี้สารัชอยู่เย็นยังได้กล่าวถึงแมตช์อุ่นเครื่องที่ผ่านมากับทีมชาติโอมานว่าทีมได้ประโยชน์เยอะมากครับในเรื่องความเข้าใจเกมและความสัมพันธ์ในทีมสภาพร่างกายของพวกเรายังไม่เต็มร้อยซึ่งยังบอกอะไรไม่ได้มากแต่หลังจากนี้น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆโค้ชนิชิโนะบอกกับนักเตะว่าให้ดูแลร่างกายของตัวเองและเพิ่มความฟิตให้ดีขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมแรกของทัวร์นาเมนต์ส่วนจุดที่ต้องปรับปรุงคิดว่ายังมีอีกเยอะครับเช่นเรื่องการจบสกอร์และความสม่ำเสมอในเกมเราต้องรักษามาตรฐานให้ได้ซึ่งแต่ละนัดมันจะมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วโดยทีมงานสตาฟโค้ชน่าจะมาคุยกันอีกทีว่าควรปรับตรงไหนมิดฟิลด์วัย 28 ปีกล่าวถึงแมตช์อุ่นเครื่องของทีมอีก 2 เกมถัดไปที่จะพบกับทาจิกิสถานและอุซเบกิสถานว่าเป็นประโยชน์สำหรับทีมเราโดยเฉพาะเกมกับอุซเบกิสถานที่พวกเขาเป็นทีมใหญ่ของเอเชียซึ่งน่าจะทำให้เราได้ประโยชน์ในการลงเล่นพบกับ UAE และจะทำให้เราเห็นข้อบกพร่องด้วยสุดท้ายสารัชยังเผยถึงเกมแรกที่จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียที่มีการเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเยอะจากเกมแรกที่พบกันเราประมาทพวกเขาไม่ได้แม้ว่าเราจะเคยชนะมาก่อนก็จริงอย่างที่ผมบอกพวกเราห่างจากเกมทีมชาติมานานซึ่งแต่ละทีมมีการเปลี่ยนแปลงอินโดนีเซียมีดาวรุ่งที่มีความฟิตขึ้นมาในทีมชุดนี้ค่อนข้างเยอะและที่สำคัญพวกเขาเปลี่ยนโค้ชด้วยแต่ยังเชื่อลึกๆว่าถ้าพวกเรารักษามาตรฐานไว้ได้ทีมเราก็น่าจะเก็บชัยชนะได้สารัชทิ้งท้าย สำหรับทีมชาติไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องแบบ International Friendly A แมตช์พบกับทีมชาติทาจิกิสถานในวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคมเวลา 20:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นซึ่งเป็นแมตช์อุ่นเครื่องที่มีการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งและใช้ทีมงานผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าทั้งหมดจากนั้นจะลงเตะอุ่นเครื่องแบบ training match พบกับทีมชาติอุซเบกิสถานในวันอาทิตย์ที่ 30 พฤษภาคมเวลา 19 น.ตามเวลาท้องถิ่นโปรแกรมฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ของทีมชาติไทย นิชิโนะนำทัพช้างศึกซ้อมเข้มต่อเนื่องก่อนอุ่นเครื่องพบทาจิกิสถาน นิชิโนะนำทีมชาติไทยซ้อมต่อเนื่องณัฐวุฒิชี้เป็นเรื่องดีได้อุ่นอุซเบ